คอลัมน์กาแฟดำว่าด้วยราคาข้าวโลกที่พุ่งและรสชาติทุเรียนไหหลำ ช่วงนี้มีเรื่องข้าวและทุเรียนในต่างประเทศที่โยงเกี่ยวกับเกษตรกรไทยอย่างน่าสนใจ นั่นคือราคาข้าวในตลาดโลกที่พุ่งสูงขึ้นสูงสุดในรอบ สิบเอ็ด ปี เพราะอินเดียสั่งห้ามส่งออกข้าวส่วนใหญ่เพื่อดูแลให้คนอินเดียมีข้าวกินในราคาที่เหมาะสม และเพราะสงครามยูเครนทำให้ธัญพืชรวมถึงข้าวสาลีหดหายไปจากตลาดโลก และมีเรื่องทุเรียนไหหลำที่จีนสามารถปลูกเองได้แล้ว จะกลายเป็นคู่แข่งของทุเรียนไทยหรือไม่ รสชาติของทุเรียนไหหลำสู้หมอนทองของไทย หรือมูซานคิงของมาเลเซียได้หรือไม่ เรื่องราคาข้าวที่พุ่งสูงในตลาดโลก ควรจะเป็นข่าวน่ายินดีสำหรับประเทศผู้ผลิตข้าวอย่างไทย แต่คำถามใหญ่ก็คือว่า ชาวไร่ชาวนาผู้ผลิตข้าวของไทยจะได้ประโยชน์จากแนวโน้มเช่นนี้จริงจังเพียงใด และหากปรากฏการณ์เอลนิโญที่กำลังอาละวาดขณะนี้ทำให้เกิดภาวะแล้งอย่างหนักในอีกหลายปีข้างหน้า รัฐบาลใหม่ของไทยเราจะมีแผนป้องกันปัญหานี้ไม่ให้กระทบเกษตรกรของเราอย่างไร ข่าวเมื่อสัปดาห์ก่อนบอกว่าข้าวในกรุงเทพซื้อขายกันที่ หกร้อยเจ็ดจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อตัน เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม โดยมาตรฐานพุ่งขึ้น หกสิบสองจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ในสัปดาห์ ทั้งนี้ราคาที่พุ่งขึ้นเกิดขึ้นตั้งแต่อินเดียประกาศห้ามส่งออกข้าวขาวที่ไม่ใช่ข้าวบาสมาติเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ข้าวในกรุงเทพแตะราคาสูงสุดตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กระทรวงกิจการผู้บริโภคของอินเดียแถลงห้ามการส่งออกข้าวส่วนใหญ่เพื่อลดราคาและรับประกันว่ามีข้าวจำหน่ายในตลาดภายในประเทศ อินเดียเป็นผู้นำโลกในการส่งออกข้าวในฤดูกาลเพาะปลูกปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยปริมาณ ยี่สิบสองจุดห้า ล้านตัน หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดทั่วโลก ไทยเราติดอันดับสองที่ แปดจุดห้า ล้านตัน สภาวะเอลนิโญกลับมาอีกครั้งในรอบ เจ็ด ปี ทำให้เกิดความเสี่ยงว่าการผลิตข้าวจะลดลงในทุกประเทศผู้ผลิต เป็นความกังวลที่ต้องการแก้ไขอย่างเร่งด่วนและจริงจัง ราคาข้าวสาลีพุ่งสูงขึ้นเช่นกัน หลังจากมอสโกยกเลิกข้อตกลงเมื่อเดือนที่แล้ว ที่อนุญาตให้ส่งออกธัญพืชของยูเครนผ่านทะเลดำ ขณะเดียวกัน รัสเซียยังได้เพิ่มการโจมตีทางทหารต่อเมืองโอเดสซา ซึ่งเป็นท่าเรือส่งออกธัญพืชที่ใหญ่ที่สุดของยูเครน ราคาข้าวสาลีและพืชผลอื่นๆ พุ่งสูงขึ้นในช่วงวิกฤต การกลับมาของภาวะเงินเฟ้อจะส่งผลกระทบรุนแรงที่สุดต่อประเทศเกิดใหม่ในแอฟริกาและที่อื่นๆที่ยากจน และต้องพึ่งพาการนำเข้าอาหารเป็นอย่างมาก ในสถานการณ์ดังกล่าว ประเทศเหล่านี้จะขาดเงินตราต่างประเทศ ที่จะนำเข้าอาหารอย่างเพียงพอ ทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อ และทำให้ผู้คนจำนวนมากต้องทนทุกข์ทรมานจากความอดอยาก อีกเรื่องหนึ่งคือ จีนเริ่มผลิตทุเรียนของตนเองได้แล้วที่เกาะไหหลำหรือไหหนาน ไทยเรากำลังเจอคู่แข่งหรือไม่ ที่สำคัญคือรสชาติเป็นอย่างไร การเก็บเกี่ยวทุเรียนครั้งใหญ่ครั้งแรกของจีนที่หลายคนรอคอยเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานนี้ นักข่าวชื่อเชียร์ดิสคอลบรรณาธิการดิจิทัลจากสื่อ South China Morning Post ซึ่งเป็นนักกินทุเรียนทั้งจากไทยและมาเลเซียบอกว่าเขาขอรีวิวทุเรียนไหหลำด้วยตนเอง ข้อสรุปของเขาก็คือยังไม่น่าประทับใจนัก เขาบอกว่ารสชาติและกลิ่นของทุเรียนไหหลำเป็นเพียงภาพจำลองจางๆของทุเรียน พอเคี้ยวลงไปก็รู้สึกว่าเนื้อทุเรียนที่สัมผัสนั้นชวนให้นึกถึงกล้วยที่ยังไม่สุก นักข่าวคนนี้บอกว่าเขาเป็นแฟนตัวยงของทุเรียน ซึ่งเป็นผลไม้ที่ผู้คนทั้งชอบและไม่ชอบมากมาย เพราะความเป็นคนบ้าทุเรียนนี่เองที่ทำให้เขาบอกว่าผมน่าจะเป็นคนที่เหมาะที่สุดที่จะรีวิวรสชาติกลิ่นและคุณภาพของทุเรียนไหหนานที่เก็บเกี่ยวกันครั้งใหญ่และครั้งแรกของจีน เขาบอกว่าทุเรียนไหหลำหรือไหหนานชุดแรกนี้มีผลผลิตออกมาค่อนข้างน้อยและราคาค่อนข้างสูง แต่เพื่อนร่วมงานของเราที่เซินเจิ้นก็อุตส่าห์สั่งซื้อทุเรียนได้สองลูก และอีกลูกหนึ่งส่งไปยังสำนักงานใหญ่ที่ฮ่องกงของเรา เขายอมรับว่าในขั้นต้นเขาไม่ได้คาดหวังกับทุเรียนจีนมากนัก ผมไม่ได้คาดว่าจะได้รสชาติแบบความขมของหมูสันคิง เหมาสันหวางของมาเลเซีย ซึ่งเป็นหนึ่งในพันธุ์ทุเรียนที่แพงที่สุดในตลาดจีน เขาบอกว่าได้เพื่อนร่วมงานที่มีทักษะพิเศษเป็นการเฉพาะที่ประเมินค่าไม่ได้ในการฉีกทุเรียนที่ไม่บุกสลายด้วยกรรไกรคู่เล็กๆ ผมยังคุยอีกว่าต้องลองพยายามฉีกทุเรียนด้วยการใช้ตะเกียบเพียงอันเดียวหรือเปล่า พอได้ชิมทุเรียนไหหลำลูกแรก น้ำหนัก สี่ กิโลกรัม แปดจุดแปด ปอนด์ เขาก็พิพากษาเลยว่าน่าผิดหวัง และเขาก็บรรยายอย่างละเอียดว่า ประการแรกคือเรื่องกลิ่น ทุเรียนมีกลิ่นแรงมาก จนถูกห้ามใช้บริการขนส่งสาธารณะในหลายพื้นที่ แม้แต่ในสิงคโปร์ที่มีแดดจัด ไม่ว่าคุณจะชอบหรือเกลียดมัน มันก็จะส่งกลิ่นคละคลุ้งไปได้ไกลแสนไกล ประเด็นต่อมาคือเรื่องสีของเนื้อ ซึ่งก็สรุปได้ว่าสีของทุเรียนไหหลำค่อนข้างซีด เพราะมันมีสีเหลืองอ่อน ซึ่งห่างไกลจากสีทองเข้มของทุเรียนดีๆ ตกลงรสชาติเป็นอย่างไร คำตอบของผมคือไม่เข้มข้นเพียงพอ แท้จริงแล้วมันมีรสชาติที่อ่อนโยนพอๆกับกลิ่นของมัน แม้ว่าทุเรียนที่เหมาะสมจะต้องสร้างความรู้สึกเต็มอิ่มในเพดานปาก แต่ทุเรียนลูกนี้มีรสชาติแบบจางๆ สรุปว่านักข่าวฮ่องกงคนนี้มีมติเป็นเอกฉันท์ว่าเนื้อแห้ง แข็ง กลิ่นและรสชาติเบาบางเกินไป ส่วนเนื้อของมันมีความมันแบบครีมเพียงเล็กน้อย ชวนให้นึกถึงกล้วยที่ยังไม่สุก ให้ความรู้สึกเหมือนทุเรียน ศูนย์จุดห้า คงต้องใช้เวลาในการพัฒนามากขึ้น เพื่อให้ได้กลิ่น เนื้อสัมผัสและรสชาติที่เหมาะสม ทั้งหมดนี้ไม่ได้แปลว่าทุเรียนไทยจะประมาทได้ เพราะนี่เป็นเพียงทุเรียนไหหลำรุ่นแรกเท่านั้น เขาจะต้องพัฒนาสายพันธุ์ต่อไปอย่างเร่งร้อน เพราะความต้องการของตลาดจีนมีสูงมาก ทุเรียนไทยจะต้องยกระดับและพัฒนาตนเองไปต่ออย่างไม่หยุดยั้ง เพราะคู่แข่งกำลังมาจากทุกทิศทุกทาง คอลัมน์กาแฟดำ